ด่วนที่สุดข่าวที่กำลังสะเทือนไปทั่ววงการฟุตบอลอาเซียนและเอเชียในเวลานี้ คงไม่มีประเด็นไหนร้อนแรงไปกว่าเรื่อง อวสานอาเซียน ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันอย่างดุเดือด เมื่อไทยลีกตัดสินใจปลดแอกตัวเองจากกรอบเดิมๆเปิดโควตาต่างชาติ สิบ คน และสามารถส่งลงสนามพร้อมกันได้ถึง เจ็ด คนกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ภาพของฟุตบอลไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแก้กติกา แต่คือการประกาศจุดยืนว่าไทยลีกพร้อมจะก้าวข้ามคำว่า ลีกอาเซียน และเดินหน้าเข้าสู่มาตรฐานระดับเอเชียอย่างเต็มตัว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฟุตบอลไทยมักถูกมองว่ามีศักยภาพสูงที่สุดในอาเซียน มีโครงสร้างลีกที่แข็งแรงสนามแข่งขันได้มาตรฐานมีแฟนบอลจำนวนมาก และมีสโมสรที่ประสบความสำเร็จในระดับทวีป แต่ในขณะเดียวกันไทยลีกก็ยังถูกจำกัดด้วยกรอบความคิดบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องโควต้านักเตะต่างชาติที่หลายฝ่ายมองว่ายังไม่สุด เมื่อเทียบกับลีกชั้นนำของเอเชีย การเปิดทางให้ต่างชาติ สิบ คนลงสนามได้ เจ็ด คนจึงไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนแต่คือการยกระดับคุณภาพการแข่งขันทั้งระบบ เมื่อกติกานี้ถูกประกาศออกมาปฏิกิริยาจากทั่วสารทิศก็เกิดขึ้นทันที บางคนตื่นเต้นบางคนกังวลและบางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่านี่คือการฆ่านักเตะไทยหรือไม่แต่หากมองให้ลึกลงไปนี่คือการผลักนักเตะไทยให้ต้องยกระดับตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเมื่อการแข่งขันภายในทีมสูงขึ้น มาตรฐานการซ้อมการเล่นและความเป็นมืออาชีพก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย นักเตะที่ดีจริงจะไม่กลัวการแข่งขัน แต่จะใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวเอง ภาพของเกมไทยลีกหลังจากนี้จะเต็มไปด้วยนักเตะจากหลากหลายทวีป ไม่ว่าจะเป็นบราซิล อาร์เจนตินา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แอฟริกา หรือแม้แต่ยุโรปตะวันออกการปะทะกันของสไตล์ฟุตบอลที่แตกต่าง จะทำให้เกมมีความเข้มข้นดุดันและหลากหลายมากขึ้นแฟนบอลจะได้เห็นจังหวะเกมที่เร็วขึ้น เทคนิคที่สูงขึ้นและแท็กติกที่ซับซ้อนขึ้นนี่คือสิ่งที่ลีกอาเซียนอื่นๆยังตามไม่ทันในระยะสั้น คำว่า อวสานอาเซียน ไม่ได้หมายความว่าไทยลีกดูถูกเพื่อนบ้าน แต่หมายถึงการที่ไทยลีกไม่หยุดอยู่กับที่ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆในภูมิภาคแต่เลือกที่จะตั้งเป้าหมายที่สูงกว่า คือการเทียบชั้นกับลีกระดับเอเชียอย่างเจลีก เคลีก หรือแม้แต่ลีกซาอุดีอาระเบียที่กำลังทุ่มทุนอย่างมหาศาล การเปิดโควตาต่างชาติคือหนึ่งในก้าวแรกของการเดินทางครั้งนี้ หากมองย้อนกลับไปลีกชั้นนำในเอเชียหลายลีกล้วนเคยผ่านจุดเปลี่ยนแบบเดียวกัน เจลีกในยุคเริ่มต้นก็เคยเปิดรับนักเตะต่างชาติระดับโลกเพื่อยกระดับลีก เคลีกก็เคยใช้แนวทางเดียวกันและผลลัพธ์ที่ได้คือการพัฒนานักเตะท้องถิ่นออย่างก้าวกระโดด เพราะได้เรียนรู้จากนักเตะชั้นนำแบบวันต่อวัน ไทยลีกกำลังเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงแต่ต้องเผชิญกับแรงต้านจากความกลัวและความไม่คุ้นเคย อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือความได้เปรียบเมื่อเทียบกับลีกอาเซียนอื่นๆ เมื่อไทยลีกสามารถส่งต่างชาติได้ เจ็ด คนในขณะที่หลายลีกยังจำกัดอยู่ที่ สามถึงสี่ คนนี่คือความต่างเชิงคุณภาพอย่างชัดเจน ในการแข่งขันระดับเอเชีย เช่น เอ ซี แอล หรือ เอ ซี แอล สอง สโมสรไทยจะมีความพร้อมมากขึ้นสามารถรับมือกับทีมจากญี่ปุ่นเกาหลีหรือจีนได้ดีขึ้นเพราะนักเตะต่างชาติในทีมมีประสบการณ์ในระดับสูงกว่าเดิม แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ย่อมมีผลกระทบในหลายมิติ สโมสรที่มีงบประมาณมากจะได้เปรียบในการดึงนักเตะคุณภาพสูงเข้ามา ขณะที่สโมสรขนาดเล็กอาจต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ แต่ในระยะยาวหากลีกมีมูลค่าสูงขึ้นมีผู้ชมมากขึ้นมีสปอนเซอร์เข้ามามากขึ้นรายได้โดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นและจะช่วยลดช่องว่างระหว่างทีมใหญ่กับทีมเล็กได้ในที่สุด หากมีการบริหารจัดการที่ดี เสียงวิจารณ์ที่ว่าการเปิดต่างชาติจะทำให้นักเตะไทยไม่มีที่ยืน อาจเป็นความจริงในระยะสั้นสำหรับบางคน แต่ในระยะยาวนักเตะไทยที่มีคุณภาพจะยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้น เพราะสโมสรต้องการผู้เล่นท้องถิ่นที่สามารถยืนหยัดท่ามกลางนักเตะต่างชาติได้ นักเตะทีมชาติจะได้เล่นกับคู่แข่งระดับสูงทุกสัปดาห์ ซึ่งดีกว่าการไปเก็บตัวทีมชาติปีละไม่กี่ครั้งอย่างแน่นอน อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือภาพลักษณ์ของไทยลีกในสายตาต่างชาติ เมื่อกติกาเปิดกว้างขึ้นเอเย่นนักเตะและโค้ชจากทั่วโลกจะมองไทยลีกเป็นตลาดที่น่าสนใจมากขึ้น ไม่ใช่แค่ลีกเล็กๆในอาเซียนแต่เป็นลีกที่มีความทะเยอทะยาน มีแฟนบอลและมีโอกาสเติบโตนักเตะต่างชาติที่เคยลังเลอาจเริ่มมองไทยเป็นจุดหมายใหม่ในการค้าแข่ง เมื่อมองไปข้างหน้า ภาพขององค์การแข่งขันในไทยลีกจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เกมจะเร็วขึ้นการเข้าปะทะจะหนักขึ้นแท็กติกจะหลากหลายขึ้นและความผิดพลาดจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงมากขึ้น นี่คือบททดสอบสำคัญของนักเตะไทย ว่าใครพร้อมจะก้าวไปสู่ระดับเอเชีย และใครจะหยุดอยู่แค่ระดับภูมิภาค สุดท้ายแล้วการปลดแอกครั้งนี้ของไทยลีกไม่ใช่เรื่องของตัวเลข หนึ่งศูนย์ หรือ เจ็ด คนแต่คือเรื่องของวิสัยทัศน์ว่าเราต้องการเห็นฟุตบอลไทยไปยืนอยู่ตรงไหนในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าจะพอใจกับการเป็นเจ้าอาเซียนหรือจะกล้าฝันถึงการเป็นหนึ่งในลีกชั้นนำของเอเชีย วันที่คำว่า อวสานอาเซียน ถูกพูดถึงอาจไม่ใช่วันแห่งการสิ้นสุดแต่คือวันเริ่มต้นของบทใหม่ที่ท้าทายกว่าโหดกว่าและยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา